ก่อนหน้านี้ออกมาไลฟ์ขายของใน TikTok พร้อมเล่าเรื่องราวของตัวเองไปด้วยสำหรับข้าวโพดสมิทธินันค่ะ ที่เป็นหนึ่งในหลายๆคนในแก๊งนางฟ้าที่โดนเพื่อนรักนานาไรบีนาเบี้ยวเงิน ระหว่างที่ไลฟ์ขายของนะคะ ก็มีชาวเน็ตถามถึงเรื่องที่เพื่อนเนี่ยยืมเงินไป 70 ล้านจริงไหม โดยข้าวโพดนะคะตอบว่าจริง และล่าสุดค่ะเจ้าตัวโฟนอินเข้ามาพูดคุยเรื่องนี้แบบหมดเปลือกในรายการโหนกระแส โดยเผยถึงความสัมพันธ์กับนานานะคะว่ารู้จักกันมาประมาณ 8 ปี วันหนึ่งเขาชักชวนลงทุนโดยเสนอเปอร์เซ็นต์ให้ มีแอบอ้างชื่อคนอื่น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาเก่งที่สุด ตอนนั้นเขาให้โอนเราก็โอน ได้รับเงินจากนานาทุกเดือน ครั้งแรกที่ลงทุนไปคือ 3 ล้านบาท และได้ปันผล 7% ซึ่งเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ยืนยันว่าไม่ใช่การยืมค่ะ แต่เป็นการลงทุนและก็มีช่วงที่นานาเนี่ยหลอกว่าโดนอายัดบัญชีจากปปง. อันนี้ข้าวโพดเนี่ยก็สงสารเพื่อน ให้ credit card เขาไปใช้ ให้ไปรูดในกิจกรรมต่างๆ แถมยังยืมจากญาติมาให้เขาอีก ทั้งที่เงินเนี่ยไม่เหลือเลย เพราะเงินต้นไปอยู่ที่เขาหมด เขาจัดแจงทุกอย่างข้าวโพดเป็นเหมือนเสมียนจดบันทึกทุกอย่างให้กับเขา ที่ลงไปหลายสิบล้านนะคะภายหลัง เพราะว่าพอนานาบอกมีลูกค้ามาแล้ว ก็กดดันให้เราเนี่ยว่าเอาไหม เราก็โอน เพราะตอนนั้นอยู่ในช่วงโควิด เศรษฐกิจก็แย่จะทำอะไรก็ยาก พอเขาเสนอมาแบบนี้ เราก็ออกไปตามเขา บอกให้โอนเท่าไหร่ ข้าวโพดก็โอนเท่านั้น และที่มาโป๊ะแตกจริงๆนะคะ ก็คือตอนบอกปปง.ปิดบัญชีเนี่ยแหละข้าวโพดบอกว่าเราเอ๊ะทำไมมันปิดง่ายขนาดนั้นและปิดนาน เลยไปเช็คกับทางปปง.ว่านานาเนี่ยไปทำอะไรมา พอเขาบอกว่าไม่ได้ทำอะไร ไม่มีรายชื่อในนั้นและนานาเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบหลุดโป๊ะ เราก็ได้กลิ่นตุตุและเรื่องต่างๆที่เล่าไม่เคยจะตรงกัน วันหนึ่งไม่ไหวนะคะ เลยไปคุยกับนานา เขาก็โชว์เอกสารหลักฐานให้เราดู ด้านข้าวโพดก็อัดคลิปเอาไว้ โดยที่เขาไม่รู้ เรารู้ว่ามันเป็นเอกสารปลอม แต่ก็ยังเชื่อว่าเพื่อนคงไม่หลอกเรา โป๊ะที่สุดนั้นก็คือเช็ค 5 ใบค่ะ ที่เราเนี่ยเข้าไปเช็คในระบบ เลยรู้ว่าเป็นชื่อของเวทั้งหมด ไม่ใช่ของบุคคลที่ 3 ซึ่งข้าวโพดนะคะ จากที่รู้จักนานามาเนี่ยรู้เลยว่าเขาเซ็นเอง แล้วก็มียืนยันจากน้องที่เคยเขียนเช็ค 5 ใบนี้ เขายืนยันมาว่านานาเซ็นเองจริงค่ะข้าวโพดนะคะบอกว่าเสียใจที่สุด เพราะว่าคุยกับนานาแล้วไม่ได้เงินกลับคืนมา แถมยังเป็นหนี้ญาติแทนเขาอีก และพอถามถึงเจนสุดาค่ะ เพื่อนรักอีกคนในแก๊งนางฟ้า ซึ่งพี่หนุ่มก็ถามว่ามือไม้อ่อนเหมือนกันจนไปทำงานไม่ได้เลยใช่ไหมข้าวโพดก็บอกนะคะว่าขอไม่พูดแทนใครละกัน เพราะว่าเราเนี่ยจับมือกันเป็นกลุ่มก้อน ว่าเราจะไม่พูดแทนใครส่วนที่ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะมันจะไปอยู่ที่ตรงไหน มันคงไม่มีความสัมพันธ์อีกต่อไปแล้ว เพราะการที่เรารักใครคนหนึ่งมันน่าจะเจ็บปวดพอๆกับการหย่าร้าง เรารักเขามาก รักกันมา 8 ปี เหมือนครอบครัว แต่ความเจ็บก็ทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งขึ้น เงินก็ส่วนหนึ่ง ใครก็อยากได้เงินคืนทั้งนั้น เพราะกว่าจะหามาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่เราก็ต้องมาซวยติดหนี้แทนนานาอีก อันนั้นเราก็เชื่อว่าเป็นกรรมของเรา แต่จุดที่ว่ากลับไปเป็นเพื่อนกันมันคงไม่มีวันและไม่มีทางอยู่แล้ว แต่ยังไงข้าวโพดนะคะ ก็สวดมนต์อธิษฐานแทนครอบครัวเขาทุกวันให้ผ่านเรื่องทั้งหมดไปได้ และอยากจะขอให้นานาค่ะพูดความจริง เพราะว่าแต่ละเวอร์ชั่นที่พูดมาไม่ตรงกันเลย โดยข้าวโพดยังบอกอีกนะคะว่าไม่กลัวค่ะ แต่นานาเนี่ยถ้าเล่นแง่ก็มีคลิปเสียงเขาในนั้น ที่มันทำให้เขาเนี่ยอาจจะดูแย่ไปมากกว่านี้ก็ได้ แต่ข้าวโพดก็ขอนะคะว่าอย่าให้ไปถึงจุดนั้น จุดที่พี่หนุ่มเนี่ยเปิดคลิปเสียงต่อสาธารณชนเลยค่ะ แต่ถ้าเล่นแง่ไปเรื่อยๆ อาจจะต้องออกมาปกป้องตัวเอง และแม้จะปฏิเสธยังไงนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยสังคมเขาก็เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนฉ้อโกงและก็ขี้โกหก ทุกคนทราบกันดีค่ะ และพอถามว่าอยากบอกอะไรกับนานานะคะข้าวโพดนะคะพูดเปิดใจเลยว่านานาก็รู้ว่าโพดเนี่ยรักนานามากๆ คนที่เขารักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้ และเขาก็คงคิดว่าเราเนี่ยเป็นเหยื่อตั้งแต่แรกแล้ว ให้ใจกับนานาแล้วก็ครอบครัวเขาเต็มร้อยเต็มพัน อยากให้นานามีสติและทำในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าโกหกเพิ่มเติม และขอให้เรื่องนี้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายค่ะ และนี่ก็เป็นบางส่วนนะคะจากฝั่งของข้าวโพด เพื่อนสนิทอีกคนในแก๊งนางฟ้าค่ะ ที่ก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของเรื่องราวนี้นะคะ จะเป็นไงต่อไปเดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ